ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมเลวีนิติบทที่ สิบเอ็ด ข้อ สี่สิบเจ็ด
เพื่อให้แยกแยะระหว่างสิ่งที่เป็นมลทินและสิ่งที่สะอาด และระหว่างสิ่งมีชีวิตที่รับประทานได้ และสิ่งมีชีวิตที่รับประทานไม่ได้
สวัสดีค่ะพี่น้องคะอยู่ในเช้าที่ห้าแล้วนะคะอยู่ด้วยกันกับอาจารย์ฝ้ายนะคะในหัวข้อหลักก็คือความสะอาดและการดำเนินในทางของพระเจ้านะคะกับหัวข้อที่บอกว่าการแตะต้องนะคะซึ่งอยู่ในพระธรรมเลวีนิติบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบสามนะคะพระคัมภีร์ก็ได้กล่าวว่าผู้ใดแตะต้องซากสัตว์ที่ตายแล้วจะเป็นมลทินผู้ที่นำซากสัตว์ไปทิ้งก็จะต้องซักเสื้อผ้าของเขาให้สะอาดบริสุทธิ์เพราะว่าเขาจะต้องเป็นมลทินไปจนถึงเย็นนะคะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการเข้าใกล้สัตว์ประเภทที่ทำให้เป็นมลทินนะคะพวกเขาก็เป็นมลทินไปด้วยพวกเขาไปโดนสิ่งของใดสิ่งของนั้นจะต้องถูกทุบทิ้งทั้งหมดนะคะเพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นมลทินทั้งหมดผู้ใดที่เป็นมลทินนะคะเขาก็จะต้องชำระร่างกายซักเสื้อผ้าของเขาและเขาไม่สามารถจะเข้าร่วมค่ายได้นะคะจนกว่าตะวันตกดินนะคะดังนั้นการกระทำเช่นนี้นะคะก็เป็นการป้องกันไม่ให้เขาเนี่ยแพร่กระจายการปนเปื้อนนะคะที่พวกเขาจะได้รับการแตะต้องจากซากสัตว์มาไปสู่ผู้อื่นนั่นเองนี่เป็นกฎเกณฑ์ของพระเจ้าที่ทรงมีไว้ในพันธสัญญาเดิมเบื้องหลังของกฎเกณฑ์นี้นะคะก็คือว่าเพื่อให้คนยิวเนี่ยหลีกเลี่ยงจากความเจ็บป่วยและก็สอนให้พวกเขาเนี่ยเห็นคุณค่าของความสะอาดนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงจากสิ่งที่เป็นมลทินทุกชนิดเลยในพระธรรมเลวีนิติบทที่สิบเอ็ดนะคะเราจะพบคำว่ามลทินได้จนถึงสามสิบสองครั้งด้วยกันนะคะแล้วก็คำว่าพึงรังเกียจในอีกสิบครั้ง พี่น้องคะเมื่อเหตุการณ์ของแซมสันได้รับประทานน้ำผึ้งนะคะที่ได้จากซากของสิงโตเขาได้ทำตัวเองเป็นมลทินแล้วก็หยุดการเป็นนาสีของพระเจ้านะคะจากคนที่พระเจ้าแยกไว้เพื่อเป็นคนที่บริสุทธิ์ของพระเจ้าไม่ว่าน้ำผึ้งนั้นนะคะจะหวานแค่ไหนนะคะพี่น้องแต่ในสายพระเนตรของพระเจ้าสิ่งนั้นเป็นมลทินสิ่งที่พระเจ้าทรงเตือนสอนชนชาติอิสราเอลก็เป็นบทเรียนแก่เราทั้งหลายเช่นเดียวกันในการดำเนินชีวิตที่ปราศจากสิ่งที่เป็นมลทินนะคะและเราเองจะต้องถวายเกียรติแด่พระเจ้าเราเองจะต้องเอาจริงเอาจังในการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์นะคะตรึกตรองเชื่อฟังนะคะต่อคำสอนของพระเจ้าและแน่นอนว่าในยุคปัจจุบันนะคะในสังคมที่เรากำลังเผชิญอยู่เป็นสังคมที่ปฏิเสธศีลธรรมที่เด็ดขาดและก็ส่งเสริมศีลธรรมที่เปลี่ยนแปลงได้ง่าย แต่เราที่เป็นลูกของพระเจ้าจะต้องมีจุดยืนที่ชัดเจน ดำเนินชีวิตที่แตกต่าง และพระเจ้าทรงแยกเราไว้เพื่อเฉพาะเพื่อพระองค์นั่นเองนะคะ พี่น้อง อย่าให้เราเข้าไปเกี่ยวข้องกับความบาปเลยค่ะ เพราะความบาปไม่ว่าจะเป็นบาปเล็กบาปใหญ่สิ่งนั้นก็คือความบาป ขอให้เราติดสนิทกับพระเจ้านะคะ ด้วยถ้อยคำของพระองค์ และเราจะรู้ว่าสิ่งใดที่เราควรทำ สิ่งใดที่เราไม่ควรทำนะคะ ให้จิตใจของเราเชื่อฟังพระเจ้า รักพระองค์มากขึ้น และก็ปฏิบัติรับใช้พระองค์ด้วยความยินดีนะคะ พี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องในเช้าวันใหม่นะคะ